งานละครก็กำลังจะ ก็มีคุยคุยอยู่ แล้วก็ตอนนี้มีอ่านบทอยู่2เรื่องค่ะ เป็นซีรีส์ นี่ไงนี่ไง
นี
นี่ไง
่
ถ้าบอกวันนี้มันก็จะไม่รับไหม
เออ
กระแสดิวลี่ก็รู้สึกแปลกดีว่าแบบไม่คิดว่าจะมีคนจิ้นเราอะไรเงี้ยไม่เคยมีใครเอาคลิปของเรามาทำ slow เข้าใจปะ
อ๋อ
อย่าให้มันถึงขั้นเป็นแบบกระแสที่มันกลายเป็นดราม่าหรืออะไรนะ เพราะว่าจริงๆดิวเขาก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เชอรี่ค่ะอยากให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยนะคะ
ค่ะค่ะก็ เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมค่ะ เพราะว่า วันนี้ต้องบอกว่า เชอรี่ได้รับเกียรติจาก Mastercard อะค่ะให้เขาทำ Masterpiece ที่เป็นArt Installation นะคะโดยใช้ข้าวจากสิริไทย ซึ่ง เหมือนเขาเลือกเราเพราะเขาบอกว่าเรามีเหมือนแบบ value ที่ใกล้เคียงกันในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องของ ความไว้วางใจ ของคนนะคะแล้วก็เรื่องของการที่ เป็นการกระจายที่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โฮดีใจมาก ค่ะ
ค่ะในเรื่องของอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะเป็นเหมือน art ถ้าเกิดว่าเดินเข้างานมาเมื่อสักครู่อะค่ะจะสังเกตเห็นแบบโลโก้ของ
ค่ะ
Mastercard อะค่ะที่เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองอะ
ค่ะ
ถ้ามองไปใกล้ๆจะใช้เป็นข้าวเปลือกทำค่ะซึ่งนั่นคือข้าวของสิริไทยใช
ค่ะ
่
ซึ่งจริงเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าว
เราทำธุรกิจอันนี้มา4ปีค่ะแล้วก็ดีใจในทุกๆปีที่เวลาที่มีแบรนด์แบบระดับ
ค่ะ
global ที่แบบว่าอยากจะเหมือน collaborate กับเราอะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ซึ่งจริงๆพอเราทำแบรนด์น่ะค่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราเหมือนแบบได้โชว์ผลงานระดับเอเชียระดับโลกเลยยังรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจมากเพราะว่าแขกที่มางานวันนี้ก็คือมาจากไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยอย่างเดียวซึ่งงานนี้ก็คือ Best of Asia ใช่ไหมคะเมื่อวานก็มีการแบบแจกรางวัลไปอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตัวเชอรี่เองก็ได้รับเลือกให้เป็นแบบ Asia Most Influential ทางด้าน Social Impact จาก Tatler ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจถือว่ามันเป็นการให้กำลังใจในการที่เราทำงานแล้วก็แบบมีคนมองเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากให้ฟังถึงธุรกิจที่ทำหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็เราทำสนับสนุนชาวนาที่ทำเกษตรแบบฟื้นฟูผืนป่านะคะแล้วก็เหมือนทำมา4ปีแล้วก็ ดูไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าเขาไม่ใช้สารเคมีอะแต่เขาดูแลผืนป่าแล้วก็เรื่องความหลากหลายชีวภาพระบบนิเวศอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยอะค่ะก็ดีใจที่เหมือนได้แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ช่วยชุมชนไปด้วยในตัวค่ะ
ค่ะอย่าง feedback กลับมานอกจากตัวเราแล้วทำให้แบบตอนนี้คือมีเชฟหลายๆคนเขาเริ่มมองเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกไงคะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ตอนนี้ก็มีหลายร้านอาหารที่แบบ บางร้านก็เป็นมิชลินที่ได้รับ การแนะนำจากมิชลินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนใช้ข้าวของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอเราแปรรูปค่ะเป็นแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ข้าวอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเป็นไอศกรีมก็มีโรงแรมไม่ว่าจะเป็น Renaissance หรือว่า Shangri-La ที่แบบใช้ไอศกรีมเราที่อยู่ในแบบ ร้านอาหารจีนกับอิตาเลียนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมไปถึงการใช้อยู่ในเซต Afternoon Tea อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ มันดีใจแล้วมันก็ภูมิใจมากๆค่ะ
มันเหมือนกับว่าเอาสิ่งที่เราตั้งใจทำมาทั้งหมดแล้วตอนนี้มันถูกแปรรูปด้วยนวัตกรรมมันก็เลยทำให้กลายเป็น worldwide ขึ้นถูกไหมคะ
มันก็คือเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่กว้างมากขึ้นเอาอย่างงี้ดีกว่าเพราะตอนช่วงแรกอะก็คนก็อาจจะยังสงสัยว่าเชอรี่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยด้านแบบสิ่งแวดล้อมแล้วพอมาทำธุรกิจเพื่อสังคมมันเป็นแบบไหนแต่พอคนเริ่มที่จะเข้าใจเริ่มจะรู้จักว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับการสนับสนุนเราก็แบบรู้สึกดีใจอะค่ะ
จริงๆหลงเสน่ห์อะไรกับธุรกิจที่เราทำดีกว่า
รู้สึกเหรอคะว่ามันมีสิ่งให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลาเลยคือมันจะมีแบบสิ่งใหม่มีปัญหามีอะไรเข้ามาตลอดแต่เชอรี่อะรู้สึกไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบความเหนื่อยยากหรืออะไรเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ทุกๆครั้งเลยที่เราได้ต้องแก้ปัญหาแล้วก็ได้ก้าวข้ามปัญหาแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งค่ะ
ทุกวันนี้ไปเป็นแบบวิทยากร
ใช่ใช่ค่ะเมื่อเช้าก็เพิ่งไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาก็เป็นแบบเหมือนไปถึงเขาก็เรียกอาจารย์อาจารย์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะเขินๆนิดหนึ่งแต่ว่าก็รู้สึกดีใจที่เราได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็มันเหมือนเชอรี่อะพยายามบอกน้องๆเลยนะว่า อะไรก็ตามที่เราแบบสนใจอะให้สังเกตรายละเอียดให้มากแล้วก็ลองลงมือทำเลยเพราะว่าเราจะไม่มีทางรู้จนกว่าเราจะลงมือทำแล้วก็เรียนรู้จากการที่เราลงมือแล้วมันจะเป็นบทเรียนและรายละเอียดที่เราไม่สามารถหาได้จากการเรียนที่ไหนเลยจริงๆอะค่ะ
เฮ้ยจริงเหมือนเวลาที่เราไปวิทยากรสิ่งที่เราแบบบรรยายไปก็คือจากตัวเราที่เราเจอมาทั้งหมด
ประสบการณ์ตรงเลยล้วนแบบ9ปีที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อม4ปีที่ทำงานด้านแบบธุรกิจเพื่อสังคมและการ build แบรนด์ในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราต้องบอกว่าเราอะเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยมี 11 11 10 10หรืออะไรเลยอะนึกออกไหมเราไม่เคยทำโพรโมชันไม่มีจัดโปรเลยซึ่งอะไรที่ทำให้เราแบบเหมือน
ไม่ได้จัดโปรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีความแข็งแกร่งในแง่ของแบรนด์ที่คนก็ยังสนับสนุนเราทั้งๆที่เราแบบไม่เคยตั้งราคาเพื่อที่จะลดราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างงี้ โอกาสที่มันต่อยอดไปยังเวทีโลกเกี่ยวกับอาหารที่เราทำ ยังไงบ้างคะ
<chuckles> ก็หวังมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนสิ่งที่เราโฟกัสก็คือการแปรรูปค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าการเพิ่มมูลค่าให้กับ พวกผลิตผลทางการเกษตรของไทยที่ดีมากๆที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการแปรรูป แต่แปรรูปยังไงให้มันมูลค่ามันก้าวกระโดดจากการแค่แบบเป็นข้าวแล้วไปเป็นไอศกรีม เราก็มองหาแบบพวกนวัตกรรมอะไรต่างๆ ที่จะเข้ามาเสริมแบบการเพิ่มมูลค่าตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราก็มองว่าถ้ามันสามารถทำได้ แล้วก็สามารถผลิตในแบบ volume ที่มากได้เนี่ย การที่จะไประดับแบบเอเชียหรือ global ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากจนเกินไปเลยค่ะ
พอเราแบบรู้สึกอินกับการทำธุรกิจแล้วงานละครนะคะพี่เชอรี่
อ๋อค่ะ งานละครก็กำลังจะก็มีคุยๆอยู่ แล้วก็ตอนนี้มีอ่านบทอยู่2เรื่องค่ะ เป็นซีรีส์ใช่
พลิกบทบาทเลยไหมคะ
พลิกไหมนะ เออยังไม่ได้อ่านบทเลย <laughs> ใช่ๆอ่านแบบเหมือนฟังเรื่องย่อมาคร่าวๆอาจจะพลิกนิดหน่อยมั้ง
พอได้ฟังแล้วชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นอีกบทบาทหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ
การเลือกรับซีรีส์กับละครในยุคนี้มันต่างกันไหมคะว่าใช้ระยะเวลา
ค่ะ เออซีรีส์ก็จะเร็วกว่านะคะแบบด้วยความที่มีแบบ8ตอน10ตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเราก็รับเชิญอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเร็วขึ้นทำงานเร็วขึ้นค่ะ
ก็เลยแบบแฟนๆก็จะได้เห็นแบบว่าบ่อยขึ้นพี่เชอรี่ก็จะทำงานอีกด้านหนึ่งเป็น
มันคล้าย
ใช่เราจะไม่ทิ้งไปไหนแล้ว <chuckles> เพราะเรารู้สึกว่าการที่อยู่ในวงการบันเทิงก็มีแบบส่วนสำคัญมากในการที่เราได้ทำงานสิ่งแวดล้อมที่เราสนใจอะนึกออกไหมมันก็แบบช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่แบบเหมือนสนับสนุนงานทางวงการบันเทิงเราก็สนับสนุนงานด้านสิ่งแวดล้อมที่เราสนใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เหมือนเป็นแบบโลกทั้งสองใบที่เราชอบอะมีโลกสองใบ
แปลว่าจะเห็นหน้าจอ
<laughs>
ขออนุญาตนิดนึงว่าแบบหลายๆคนแบบคาดหวังว่าพี่เชอรี่จะไปแบบเป็นตัวละครลับในละครใหม่ของน้องหลิงออม
เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
อานี่ไงนี่ไง
นี
นี่ไง่ ถ้าบอกวันนี้มันก็จะไม่ลับไหมเออ
เออ
แต่หลายๆคนก็คือคาดหวังอะเนาะพี่
พี่จะเป็นตัว Secret หรือเปล่า
จะเห็น
<chuckles> ต้องรอเปิดกล่องจุ่มเนาะ <chuckles> ค่ะ
คือจริงๆเหมือนได้ติดตามน้อง คู่ยูริหลินออมด้วยไหมคะพี่
ติดตามก็คือจริงๆแล้วก็คืออยู่ตั้งแต่วันที่เขาเตรียม project นี้ตั้งแต่ก่อนถ่ายเลยื
อ ม
เชอรี่เป็นแทบจะเป็นหนึ่งในทีมงานอะเพราะว่าช่วยหา location ด้วย
อ๋อ
ช่วยทำหลายอย่างมากเออแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
<tsk> ดีใจที่ได้สนับสนุนดิวอะค่ะดิวเขาก็แบบตั้งใจทำ project นี้มากแล้วมีอะไรที่เรา support ได้ช่วยได้เราก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเหมือนมัน success แบบที่ไม่มีใครแบบคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเขามากแล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่เราแบบช่วยได้สนับสนุนได้ก็อยากทำ
มีแบบกระแสดิวลี่
คือ
อากระแสดิวลี่ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราก็ชอบใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
หมายถึงอะไรคะ
ละครอะไรอย่างเงี้ยหรือคู่
อ๋อ ละครชอบค่ะกระแสดิวลี่ก็รู้สึกแปลกดีว่าแบบเออไม่คิดว่าจะมีคนจิ้นเราอะไรเงี้ยเพราะว่า จริงๆแล้วเชอรี่กับดิวสนิทกันมาเป็น10กว่าปีแล้วแล้วเราก็เป็นอย่างเงี้ยกันมาอะค่ะแต่ว่าไม่เคยมีใครเอาคลิปของเรามาทำ slow เข้าใจเปล่าคะ
อ๋อ
<chuckles>
มันก็จะมีความมุ้งมิ้งสวีท
พอ ไม่จะบอกว่าจริงๆบางทีทะเลาะกันอยู่ตีกันอยู่แต่ว่าทุกอย่างที่เป็น
อ๋อ
slow ก็คือจะ
ดู soft
ดู soft ลงดู
มันจะอย่างนั้นมันจะอย่างนั้น
soft ลง
<chuckles> มันจะได้หมดไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยเออสนุกแล้วก็ตลกดีแต่ว่า อย่าให้มันถึงขั้นเป็นแบบกระแสที่มันกลายเป็น drama หรืออะไรนะเพราะว่าจริงๆดิวเขาก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles> คือก็เอาแต่พอสมน้ำสมเนื้ออะไรเงี้ยให้สนุกสนุกแล้วแต่แฟนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอย่า drama ก็แล้วกัน <chuckles>
โอเคค่ะขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ